ดูสิครับทุกคน เด็กแฝดสองตัว
อืม มองกล้องเลยค่ะ
มันกินองุ่นอยู่ ยายเอาให้กิน เห็นไหมครับ น้องเพชรกับน้องพลอย เด็กแฝดสองตัวเนี่ยเด็กแสบ มันเริ่มแสบแล้วเริ่มซนแล้ว
อืม
กินองุ่นบนตัวยายเนี่ย ข้างล่างมันก็ไม่กินกันนะ ต้องจับป้อนด้วย แสบจริงๆเลย ลูกหลานใครวะ ลูกน้องถุงเงินกับพี่มีทอง ดูสิครับทุกคน กินอร่อยเลย
อืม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 
หมาน้อยพวกหมาน้อยทั้งหลาย อร่อยไหมเนี่ย คนละลูกของใครของมัน ดูสิ ดูสิ ดูมันกินกันสิ